1 2 3ค่ะ อีกรูปนะคะ1 2 3
สมาชิก กลุ่ม 46 ICT ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้บริหาร ที่มีแนวทางในการบริหารจัดการโดยนำสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมานับถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา 15 ปี ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ผู้บริหารมารวมตัวกันโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครสั่ง นะครับทุกคนมีความปรารถนาที่อยากจะยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยอาศัยพื้นที่เป็นฐานนะครับ นั้นวันนี้เชื่อมั่นว่าการจัดการศึกษาของเรา ที่ได้ผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและก็เสียสละมารวมตัวกันเนี่ยจะทำให้คุณภาพการศึกษาของเราเนี่ยเป็นไปตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปรารถนาและต้องการอยากให้เกิดกับเยาวชนในสังกัด โรงเรียนในสังกัดมัธยมศึกษานะครับทั่วประเทศซึ่งมารวมตัวกันในนามของกลุ่ม 46 ICT ซึ่งวันนี้น่าจะมาประมาณ 130 ท่านนะครับใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้มากขึ้นนะครับซึ่งหลังจากที่ผู้บริหารของเราเนี่ยได้รับการจุดประกายก็จะนำไปขยายแนวคิดให้กับเพื่อนครูในโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในมิติของ
เจ้ามาฝ่ายเหนือนครเชียงใหม่
มังรายปกครองเมืองเชียงใหม่
ครับผมคุณศักดิ์จิตสว่างนะครับ ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่มาจากท้องถิ่นที่ไกลๆในต่างจังหวัดเพราะว่ากลุ่มนี้จริงๆแล้วเรามีกลุ่มทั้งหมด 108 โรง แต่ตอนนี้มีสมาชิกที่ขอเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยตอนนี้ที่ สมาชิกอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ประมาณ 126 โรงเรียนนะครับ แต่วันนี้ท่านได้นำผู้ติดตามมาด้วยทำให้ห้องประชุมแห่งนี้คับคั่งโดยทางตาเห็นนะครับ ประชุมว่า โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนั้นผมเพิ่งมาบริหารได้ประมาณเข้าเดือนที่ 4เราจัดการประชุมในวันนี้ แล้วก็พี่ๆน้องๆก็อยากจะให้จัดการประชุมเพื่อที่ว่าหลังจาก ห่วงโควิดที่ผ่านมาเกือบ2 ปี นะครับหลังจากสุดท้ายที่เราได้พบกัน